คนเก่าเหรอ ไม่รู้จักอ่ะพี่
คือจำหน้าแกได้ครับเขาใส่แว่นนะฮะ
เขาเพิ่งมารับตำแหน่งเราก็ยังไม่รู้เขาคงดีแล้วแหละ
ชื่อไม่รู้จัก
ไม่รู้จักชื่อ
ไม่รู้จักชื่อ
เขาชื่ออะไรบอกกันได้ไหม คนดี
คนใหม่รู้จักไหม
รู้แต่เขาจะไม่มาเดินตลาด
รู้แต่จำชื่อไม่ได้
ผู้ว่าคนใหม่ยังไม่เคยเห็น
ดูแลความสาธุสุขเด็กของประชาชนว่าเป็นยังไงบ้าง
เหมือนว่าจะทำให้เศรษฐกิจในเมืองนั้นดีขึ้นนะฮะ
ประชาชนไม่ว่าแม่ค้าค้าขายเนี่ย ไม่มีที่ทางหาค้าขายก็ไปหาแกอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกบอกไม่เป็นป้าบอกไม่เป็น
เคยคิดว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะไปหาผู้ว่าไหม
ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะให้เขาลงมาดูแล้วก็ไม่ให้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะ ให้อยู่ตรงๆนะ ให้เขาเป็นคนตรงๆจะชอบมากเลย
ดูแลประชาชน แล้วก็เอาใจใส่ ประชาชนเดือดร้อนอะไรต้องรับฟัง
เขาก็ช่วยเราไม่ได้อยู่แล้ว เขาจะช่วยอะไรเราได้เขาก็ช่วยเราไม่ได้อยู่แล้วอะ
เขาก็จะมาดูแลอะไรเงี้ยเขาก็มาถามถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ว่าก็ให้เป็นกันเองแล้วก็ให้มันดูแลทุกๆประชาชน
เดือดร้อนอะไรฉันก็ต้องไปหาผู้ว่าแหละคือมีเรื่องเดือดร้อนอะไรผมก็ต้องไปหาผู้ว่า ผู้ว่าจะเรียก ท้องถิ่นไปคุยกันที่จังหวัดมันจะง่าย
เราต้องทำให้ราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยเป็นราชการที่สัมพันธ์กับประชาชนมากขึ้นสัมพันธ์กับปัญหาสาธารณะในท้องถิ่นมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ใช่ไหมครับผู้ว่าที่มีการโยกย้ายกันไปกันมาเนี่ยสัมพันธ์กับประชาชนน้อยมากอยู่เพียงแค่ปี2ปียังไม่รู้จักพื้นที่ยังไม่รู้จักชุมชนท้องถิ่นยังไม่รู้จักปัญหาสาธารณะเลยใช่ไหมครับก็โยกย้าย เพราะฉะนั้นถ้าต้องการราชการส่วนภูมิภาคสัมพันธ์เนี่ยกับประชาชนเราต้องปฏิรูปราชการส่วนภูมิภาคอาจจะให้มีลักษณะที่ไปเมิดรวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับจังหวัดก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับตัวผู้ว่าเองอาจต้องนะครับมีแนวคิดเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าเราก็เชื่อว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งนั้นจะเข้าใจปัญหาท้องถิ่น จะเข้าใจปัญหาสาธารณะจะเข้าใจปัญหาในท้องถิ่นของตนเองดีกว่าผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง